และวันนี้เรื่องราวของจานแดงหรือว่า UBC ในตำนานเลย ซึ่ง UBC เนี่ยเกิดจากบริษัทเคเบิลทีวี 2 เจ้าควบรวมกันนะครับ โดยบริษัทแรกก็คือ IBC ครับหรือว่า International Broadcasting Corporation ครับซึ่งก่อตั้งในปีพศ 2532 ซึ่ง IBC ในตอนนั้นถือว่าเป็นผู้ให้บริการเคเบิลทีวีเจ้าแรกในประเทศไทยเลย ที่สร้างปรากฏการณ์ที่ไม่มีช่องทีวีไหนทำได้มาก่อน นั่นก็คือมีช่องรายการที่หลากหลายรวมไปถึงการออกหนังสือให้กับสมาชิกครับที่จะมีเนื้อหาแนะนำจำหนังสือต่างๆ เหล่านี้ได้ไหมครับ คือเขาจะส่งไปหาสมาชิกแล้วมันก็จะมีบอกเลยนะฮะว่ารายการไหนเนี่ยมาเมื่อไหร่มีอะไรที่น่าดูบ้าง บอกเวลาบอกช่องต่างๆ แบบละเอียดยิบเลย อันนี้คือเรื่องราวของ IBC นะครับ และอย่างที่ผมบอกไปว่าเขายังมีอีกบริษัทหนึ่งที่มาร่วมก่อตั้ง UBC ก็คือบริษัท Universal Television Cable Network จำกัดหรือว่า UTV ครับ ในเครือของ TelecomAsia ที่ก่อตั้งในปีพศ 2538 ที่ตอนแรกเนี่ยเข้ามาแย่งส่วนแบ่งทางการตลาด ด้วยการลบข้อด้อยของ IBC ครับที่ส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมทำให้ไม่สามารถรับชมได้ตอนที่ฝนตกนะฮะ คือหลายคนนะที่ติดจานดาวเทียมนะเวลาฝนตกเนี่ยมันจะดูยากหรือว่ามันอาจจะมีความซ่าๆกันบ้างเนาะและ 2 บริษัทนี้เนี่ยก็แข่งกันอย่างดุเดือดมาโดยตลอด และทีนี้จากคู่แข่งในวงการเคเบิลทีวีทั้ง 2 บริษัทนี้เขามารวมกันได้ยังไง